เป็นหน้าของ Just Pao เคยถ่าย ad ของ Just Pao เมื่อ เอ่อ
จะนับจะนับปีเลยเหรอฮะ
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนะ ปีนี้ปีที่สามสิบใช่ไหมก็ประมาณยี่สิบห้าปีที่แล้ว ใช่ เคยถ่าย ถ่ายให้กับ Just Pao ก็เป็นสาว Just Pao อยู่ยุคหนึ่งค่ะ
โอ้ยุคหนึ่ง แล้ววันนี้ก็เลยมาร่วม celebrate ด้วย
วันนี้ก็เลยทาง Just Pao ก็ก็เชิญให้เก็บมาร่วมด้วยอะค่ะ รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าก็เป็นแบรนด์หนึ่งนะคะที่อยู่ได้เป็นเวลายาวนานมาก แล้วก็แล้วก็โอ้โห มีหลายแบรนด์ที่เป็นลูกๆของ Just Pao นะคะ ก็ก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นเป็นไทยแบรนด์เนาะเป็นแบรนด์ที่ที่เกิดในเมืองไทยค่ะ
การเติบโตของแฟชั่นเมืองไทยมันดีขึ้นเรื่อยๆไหมพี่เกด
โอ้โหดีขึ้นเรื่อยๆ ราคาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
<laughs> ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราก็ต้องยินดีกับเขาเนาะใช่เพราะว่าเอ่อ
พัฒนาการ
Just Pao ก็จากที่แต่ก่อนนี้ก็เป็นเสื้อผ้าที่ที่เป็นเป็น casual นะคะ ตอนนี้ก็จะโอ้โหมีแบบมีหลายรูปแบบหลายหลายหลายสไตล์เลย จากจาก casual ไปถึง chic casual ไปถึง formal wear ค่ะ
อ่ะพี่เกดแล้วก็ช่วงนี้
เสียงเปลี่ยนๆนะ
ดูเสียงแหบๆเปลี่ยนๆอะไรไงครับพี่
ค่ะ
ไม่สบายหรือว่ายังไง
ก็ ช่วงนี้มีงานมีงานบูมเข้ามาค่อนข้างเยอะเป็นงานแบบ
ช่วงนี้ฮอตเหรอฮะ
เป็นงานอ่าเวิร์กช็อปสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรับบุคลิกภาพเป็นเป็นงานแบบ empowerment นะคะแล้วก็แต่ละบริษัทเขาก็ request การบูมของของลูกเกด
พลังเหรอปลุกพลังเลยเหรอ
พลังเพื่อบิวพลังใช่ค่ะก็ก็เป็นสามงานติดกันเสียงก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะใช่ก็ใช้พลังเยอะไปหน่อยอะค่ะ
อืม ช่วงนี้งานเราเยอะใช่ไหมฮะเยอะด้วยงานวงการงานเรียน
ก็สิ้นสิ้นปีสิ้นปีอย่างนี้เกดก็เชื่อว่าก็จะเป็นสำหรับหลายๆคนทุกคนอ่าทุกทุกอ่าธุรกิจนะคะที่พอสิ้นปีแล้วแล้วก็พอเราเริ่มกลับมาสู่ชีวิตเดิมแล้วก็งานก็อีเวนต์อะไรก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิมค่ะ
เลยต้องทำให้ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะพี่เกดไม่สบายเวลาไม่
เอ่อก็ดูแลตัวเองเหมือนปกติอะค่ะก็ยังไม่ได้แบบอะไรมากมายที่ you know ไม่ได้แบบว่าใส่แมสอยู่อะไรก็เราก็รู้สึกว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมค่ะ
แต่ช่วงนี้เห็นพี่เกดว่าคืองานเยอะก็เลยไม่ได้ไปแบบภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยเลยอยู่ไทยเป็นอยู่กรุงเทพเป็นหลักไว้ครับ
ใช่ค่ะช่วงนี้อยู่กรุงเทพเป็นหลักแต่ว่าก็มียังมีไปบ้างอยู่ยังมีไปบ้างอยู่แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีมีไปต่างประเทศช่วงนี้พอพออะไรอะไรเริ่มเปิดเราก็เริ่มแบบว่าออกจากประเทศบ้างค่ะ
แล้วลูกอ่ะ
คุณลูกก็ช่วงนี้ก็ อ่าโหมีวินัยมากช่วงนี้ฝึกฝึกว่ายน้ำอย่างเดียวเลยเพราะว่าเดี๋ยวเอ่อก็จะมีการแข่งขันเอ่อของประเทศอยู่หลายๆหลายๆแมตช์อะค่ะก็เลยช่วงนี้เขาก็เลยฝึกก็เลยพาเขาไปเที่ยวไหนไม่ค่อยได้ก็ไม่ค่อยยอมไป
ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยแบบเห็นแบบภาพครอบครัวอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะก็ส่วนมากก็จะเอ่อก็ก็เนี่ยก็จะอยู่กับลูกๆก็คือทีมลูกเกดหรือว่าทีมมิวส์แล้วก็ลูกชายค่ะ
ขอโทษนะคะ
ตอนนี้ลูกชายก็อยู่กรุงเทพแล้วใช่ไหม
พอดีจะจะเริ่มคิวงานแล้วฮะ
อยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพแล้วค่ะ
ก็คือย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่หลักที่กรุงเทพหรือว่าไง
แล้วแล้ว
อยู่อยู่กรุงเทพกลับมาอยู่กรุงเทพแล้วน้องเรียนเรียนเรียนที่กรุงเทพแล้วค่ะ
อ๋อแล้วสามีก็
อ่าแล้วสามีย้ายมาอยู่ด้วยกันไหมคะหรือยังไง
ค่ะเขาก็เขาก็ยังอยู่เมืองไทยอยู่
อยู่
อยู่ภูเก็ตหรือว่าอยู่กรุงเทพด้วยกัน
อยู่ก็อยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋อก็
ค่ะใช่
ขออนุญาตถามความ
คือย้ายมาอยู่กรุงเทพจะเป็นหลักครอบครัว
ค่ะ
ย้ายครอบครัวมาอยู่กรุงเทพแล้วใช่ไหม
ค่ะก็ทุกคนกลับมาอยู่กรุงเทพแล้วค่ะกับน้องชายคุณแม่อะไรก็อยู่
ขออนุญาตถามความสัมพันธ์หน่อยค่ะพี่เกด
ค่ะ
หลายคนแบบว่าแบบไม่ค่อยแบบเห็นความหวานออกมาเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะก็เอ่อตอนนี้ก็มุ่งทำงานใช่ค่ะ
โฟกัสที่งาน
ค่ะทำงานค่ะเน้นงานแล้วก็เน้นดูลูกค่ะ
ใกล้เสร็จแล้วครับ
โอเคได้
โอเค
เดี๋ยว
ครับ
นะคะ
เดี๋ยวขอตัวพี่ลูกเกดก่อนนะครับขออนุญาตนะฮะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจอกันข้างในค่ะ
พอดีจะเริ่มคิวแล้วครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ